ใครคิดถึงทะเลมารวมกันทางนี้ค่ะ เพราะวันนี้ชิลไปไหนจะพาไปพักผ่อนริมทะเล เช็คอินคาเฟ่ร้านอาหารเปิดใหม่สุดชิคกัน กับทริปพัทยา 2 วัน 1 คืน นอนหรูชมวิวหลักล้าน เช็คอินคาเฟ่ใหม่ริมทะเล ที่ต้องขอบอกเลยว่าทริปนี้ใช้เวลาไม่มาก แต่ได้พักผ่อนแบบเต็มที่แน่นอน ที่สำคัญยังได้ถ่ายรูปสวยๆปังๆกันอีกด้วย ซึ่งจุดหมายปลายทางแรกนั่นก็คือแกรนด์แคนยอนชลบุรี สถานที่ถ่ายรูปสุดปังที่บอกเลยว่า ไม่ว่าจะถ่ายกี่รูปก็ปังทุกรูปเลยล่ะค่ะ ตั้งอยู่ในซอยคีรีนคร ทางเข้าอาจจะซับซ้อนและลึกลับนิดหน่อย แต่เข้ามาแล้วก็จะเจอกับแอ่งน้ำสีเขียวขนาดใหญ่ ที่ถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้นานาชนิด มุมนี้เราสามารถเห็นบรรยากาศโดยรอบได้ครบเลยล่ะค่ะ หลังจากถ่ายรูปกันจนหนำใจแล้ว ก็เดินทางไปต่อยังสวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เปิดที่จะทำให้เราได้เจอกับน้องสัตว์นานาชนิดแบบใกล้ชิด ซึ่งราคาบัตรเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ 150 บาท และเด็กสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตร 30 บาท และราคาพาหนะเข้าสวนสัตว์ เราขับรถยนต์ไปค่ะ ค่าบริการ 80 บาท จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปชมกันได้เลย เข้ามาก็ว้าวสุดๆ เพราะมีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ชม ทั้งเสือ เพนกวิน นกฟลามิงโก ช้าง เมียแคท ฮิปโป ยีราฟ นกแก้ว แมวน้ำ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ไฮไลท์เด็ดของที่นี่ก็คือพาเหรดเพนกวิน สาธิตให้อาหารแมวน้ำ ใครที่ชอบน้องสัตว์ทั้งหลายรวมถึงชอบถ่ายรูปชิคๆแนวซาฟารี ก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองว่าคุ้มค่ากับค่าบัตรแน่นอน เที่ยวสวนสัตว์กันเสร็จแล้วเราก็เดินทางไปทานอาหารกลางวันกันค่ะ เราเลยปักหมุดมากินอาหารแซ่บๆกันที่ร้านดูมันแดกยำคาเฟ่ คาเฟ่ร้านยำสีสันหวานแหวว เหมาะกับสาวๆแบบเรา ที่เมนูเขาก็จะมียำหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะสั่งเมนูไหนก็แซ่บ ซึ่งร้านนี้มีด้วยกัน 4 ชั้น 4 สไตล์ เป็นร้านยำที่บอกเลยว่าเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปสวยๆ ทานอาหารกลางวันกันจนอิ่มแปร่ ก็ปักหมุดเข้าที่พักกันเลยค่ะ ซึ่งคืนนี้เราพักที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา โรงแรมสุดหรูใจกลางพัทยา ที่ตั้งอยู่ในห้างเทอร์มินอล 21 พัทยา ที่เราเลือกพักที่นี่เพราะได้ยินมาว่า rooftop ร้านอาหารด้านบนวิวสวยมากๆ ครั้งนี้ก็เลยเลือกพักที่นี่กันซะเลยค่ะ ซึ่งห้องที่เราพักเป็นห้อง deluxe sea view ขนาด 34 ตารางเมตร ภายในตกแต่งเรียบหรูทันสมัยเหมือนอยู่บนอวกาศ เพราะตัวห้องจะใช้โทนสีเทาน้ำเงิน บนเพดานเตียงจะมีไฟระยิบระยับเสมือนดาว ห้องนี้พักได้ 2 ท่านราคาเริ่มต้น 3,000 บาท รวมอาหารเช้าแล้วล่ะค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันเลยล่ะค่ะ ทั้งโทรทัศน์ ไดร์เป่าผม ชุดคลุม สลิปเปอร์ และมินิบาร์ที่สามารถทานได้ฟรี แต่ไฮไลท์ของห้องพักทุกห้องนอกจากมินิบาร์ฟรีแล้ว ยังอยู่ที่ห้องน้ำค่ะ เพราะสุขภัณฑ์ที่นี่จะเป็นแบบกดอัตโนมัติเหมือนของญี่ปุ่น สะดวกสบายมากๆ แถมยังมีชานระเบียงที่เห็นวิวทะเลได้จากภายในห้องกันอีกด้วย พอตอนเย็นเราก็ขึ้นมาที่ The Sky 32 Lounge บรรยากาศโรแมนติกที่ตั้งอยู่บนชั้น 32 ชั้นสูงสุดของโรงแรม ที่เป็นไฮไลท์สถานที่ที่เราอยากมากันในวันนี้ค่ะ ภายในจะแบ่งโซนที่นั่งเป็น indoor ในห้องแอร์และ outdoor ด้านนอก ที่สามารถชมวิวท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีเป็น vanilla sky ยามเย็นได้ ที่สำคัญบริเวณด้านนอก ยังมีทางเชื่อมให้เราได้เดินออกไปชมวิวทะเล และพระอาทิตย์ตกมุมที่สวยที่สุดอีกด้วยค่ะ ตอนเช้าตื่นมาทานอาหารกันที่ The Sky 32 กันอีกครั้ง ซึ่งบรรยากาศในตอนเช้าต่างจากช่วงเย็นมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนเช้าก็จะได้เห็นวิวพัทยาแบบ clean ๆ มีลมพัดหน่อยๆสดชื่นจริงๆค่ะ สำหรับเมนูอาหารเช้าก็มีให้เลือกเป็นเซต แต่จะมีหลากหลายทั้งอาหารไทย American breakfast อาหารญี่ปุ่น และอาหารจีน ก่อนจะเดินทางกลับบ้านเราขอสวมวิญญาณเป็น cafe hopping เดินทางไปเช็คอิน 2 คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่แรกเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ ชื่อว่าบอบัวกลางใจ คาเฟ่สไตล์ไทยที่ให้กลิ่นอายความเป็นบาหลีนิดๆ จุดเด่นของที่นี่อยู่ที่บึงบัวขนาดใหญ่ที่เป็นมุมถ่ายรูปหลัก บรรยากาศร้านก็จะแบ่งเป็นโซน indoor และ outdoor จะมีที่นั่งริมบ่อบัวสุดชิคให้บริการ โดยรอบก็จะมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้ได้ไปโพสท่ากัน สำหรับเมนูอาหารก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสุดเด็ดที่ใครมาแล้วต้องลอง อาหารจานเดียวหลากหลายเมนู เบเกอรี่ และเครื่องดื่มร้อนเย็น มาที่นี่ confirm เลยว่าได้ทั้งอิ่มอร่อยและได้รูปกลับไปเพียบแน่นอน ปิดท้ายกันที่คาเฟ่ริมทะเลสีสันสดใสอย่าง Sea Falcon Beach Side Cafe and Restaurant คาเฟ่ริมทะเลสไตล์ beach cafe ที่เต็มไปด้วยสีเหลืองสดใส ที่นี่เป็นคาเฟ่เล็กๆที่บรรยากาศสุดแสนจะชิล เพราะมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายโซน ทั้งโซนด้านในร้าน นั่งชมวิวทะเลเก๋ๆ หรือจะออกมานั่งโซนด้านนอกที่เป็นโต๊ะเก้าอี้ริมชายหาด นั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกก่อนเดินทางกลับบ้าน บอกเลยว่าทริป 2 วัน 1 คืนพัทยาครั้งนี้ เป็นทริปที่ประทับใจและคุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา